สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel สำหรับในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นเพียงภาพรวมในการดำเนินชีวิต รับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอีกราศีหนึ่งที่อยู่ในเกณฑ์ดวงดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นราศีที่ในช่วง สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมาชีวิตติดขัดเหลือเกิน เพราะชาวลัคนาราศีกรกฎจัดอยู่ในราศีที่ดวงแตกต้องพินทุบาท เพราะดาวพระเสาร์ เล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎตามหลักโหราศาสตร์ไทยได้กล่าวไว้ว่า เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปพาทให้โทษแท้ประเหินหิน เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกเลยว่าหนักหนาสาหัสเป็นอย่างมาก เจอเรื่องคิดมาก เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวของโทษทุกข์ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันมีแต่โทษ มีแต่ความทุกข์ ใครๆก็มาโทษเรามองในตัวเราไม่ดีไปหมด ทำความดีแล้วคนก็ไม่เห็นความดีที่เราทำ จะหวังเรื่องเงินทองก็ไม่ได้ดั่งที่ใจหวัง มีความล่าช้าในช่วงสองปีที่ผ่านมา เงินทองจ่ายออกมากกว่ารับเข้า ทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องดิ้นรน ต้องขยันทำมาหากิน แต่ก็ไม่มีใครเห็นความสำคัญ มีปากเสียงกับคนรักอยู่เป็นประจำ ญาติพี่น้องก็พึ่งพาไม่ค่อยได้ มีแต่มาเบียดเบียน แต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีกรกฎ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวพระเสาร์จะโคจรออกจากราศีที่เล็งชาวลัคนาราศีกรกฎแล้ว จะเข้าสู่เรือนมรณะ นั่นหมายความว่า ดาวโทษทุกข์จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้อีก ความล่าช้า ความทุกข์ ความยากลำบาก ความเหนื่อยกำลังจะจบสิ้นไปจากก่อนหน้านี้ อยู่ในภพปัตตนิ เล็งชาวลัคนาราศีกรกฎ หลายท่านทุกข์ใจเรื่องคู่ครอง หลังจากวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันจะจบสิ้นลง ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และดาวพระพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่มาสถิต ท่านจะเป็นคนที่มีจิตใจดีฝักใฝ่ในทางศาสนา จะใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องคุณงามความดีให้กับผู้อื่น สิ่งที่ท่านได้กระทำความดีมา ผลบุญต่างๆเหล่านี้จะส่งผลดีให้กับตัวท่าน ทำให้ท่านได้รับความโชคดีในชีวิต ท่านจะมีโอกาสได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเก่าของโบราณ ท่านจะเป็นคนที่มีความสามารถ คนอื่นจะเห็นความสามารถของท่าน คนอื่นจะให้ความสำคัญกับท่าน ท่านจะมีโอกาสที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคม เพราะฉะนั้นให้ท่านหัดเล่นโซเชียลไว้บ้าง ท่านจะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังและมีโอกาสที่จะได้รับความเคารพ ความนับหน้าถือตาจากคนทั่วไป ถ้าท่านเป็นคนที่ชอบทำบุญ ผลบุญจะทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่มีปัญหามีอุปสรรคในหน้าที่การงานมีความยากลำบากในเรื่องการเงินมันจะจบสิ้นไปเรียกได้ว่าผลบุญจะส่งผลให้กับตัวท่าน ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ มีเงินมีทอง การเงินของท่านจะดีขึ้น เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดี ที่จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นท่านต้องรีบตักตวงให้ได้มาก ในการทำมาหากิน และท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายเป็นอย่างดี จะมีความประพฤติที่ดีเป็นที่น่าเคารพแก่บุคคลทั่วไปและคนที่มีชื่อเสียง ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของท่านเอง เพราะฉะนั้นท่านต้องรีบลงมือทำ ต้องลุย อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น หากท่านลงมือทำด้วยตนเอง ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และท่านจะมีความสำเร็จจากหลายๆด้าน จะประสบแต่ความสุขความร่ำรวย มีความมั่นใจในตนเอง และมีทรัพย์สินที่จะทำให้ท่านสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้น ชะตาชีวิตของท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากหน้ามือเป็นหลังมือ ท่านจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ท่านอาจจะประสบกับเรื่องทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวาร เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะดีขึ้นจากดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก หากท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการ ออกเหงื่อออกแรงต้องบอกเลยว่าจะสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ตอนนี้ดาวพระพฤหัสบดีสถิตได้ตำแหน่งที่ดีคือราชาโชคและไม่มีความสัมพันธ์กับดาวเคราะห์ในลักษณะของบาปพระเคราะห์มีคู่ที่เรียกว่าคู่เทคนิคคือดาวพระราหูอยู่เรียกได้ว่าท่านจะเป็นคนที่ทำการทำงานได้ดีและดีมาก ท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในช่วงแรกเท่านั้น แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ท่านจะมีฐานะทางสังคมที่ดีขึ้น มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ ชีวิตการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จ อย่างรุ่งโรจน์ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ